เพื่อนๆป้าจ๋ามีหยังสิให้เบิ่ง เฮียเห็นว่า เตาแก๊สป้าจ๋ามันบ่ค่อยอันนั้น เบิ่งดูนี่ นี่ ทำจากล้อรถทำจาก เดี๋ยวป้าจ๋าเอ้ยน้าแจ๋วเขาเอิ้นว่าหยังก่ออันนี้รถน่ะนะเอิ้นว่าหยังก่อ กระทะล้อ เฮ็ดจากกระทะล้อเด้อ เราว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิทนเราก็เลยให้ อันนี้มาเฮ็ดนี่ นี่ นี่ นี่เด้อเพื่อนๆนี่ เกินเพราะว่าป้าจ๋าใส่ เดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่งนี่ นี่ นี่ เอาความแบบ คงทนให้ช่างเฮ็ดให้เลยมันเป็นแนวใดมันคืออันนั้นแท้แบบนี้หั้นนะป้าจ๋าใช้ ใช้งานหลาย นี่ อืม ก็เลยสิไว้นำป้าจ๋านี่อันนึงเสียไป เสียไปอัน บริษัทอีกอันนึง เอาไว้นำป้าจ๋านี่อันนึงนี่ นี่ โอ้ยกระทะล้อหั้นนะ กระทะล้อที่บ่ได้อันน่ะเปลี่ยนมาแล้วเนาะ นี่เพิ่นก็เลยเอามาเฮ็ดดัดแปลงเฮ็ดอันนี้นี่นี่ โอ้ดีดีคักนี่ให้ช่างออกเชื่อมให้พ่นสี เอาอันนี้ เพิ่นเอาแบบไปสร้างเฮ็ดเดี๋ยวปะนะเฮาก็เอาหม้อเอาหยังมาวาง ป้าจ๋าอยากเอามาทดลอง นี่ เบิ่งเสียงนะแจ๋วเด้ เสียงนะแจ๋วเป๊ก นี่ ป้าจ๋าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ กระทะ เพราะว่ารถต้องเปลี่ยนตลอดเวลาเนาะนี่ นี่ แม้แต่ที่ตัดผมพ่อบ้านเนี่ยนะเพื่อนๆนะ นี่ ทั้งยางทั้งหยัง นี่ นี่เพื่อนๆนี่นี่ นี่ พยายามเฮ็ดซ่าเพื่อให้เพื่อนๆเห็น เห็นภาพ นี่ งามดีป้าจ๋าว่าถ้าไปใส่ในนาป้าจ๋าก็สิได้การได้นี่ โอ้ เพราะว่ามัน มันบ่ได้เป็นหยังเนาะ เปลี่ยนจากใส่รถมาเป็นแก๊ส <laughs> มาใส่เป็นอันกระทะ มาใส่เป็นเตาหั่นนะ เฮียว่าไม่เวิร์กพี่ไม่เวิร์กแบบนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าว่าซันนี่ แบบคักเลยเพื่อนๆ นี่ มาเด้อมาเยี่ยมชมนำป้าจ๋า เพราะว่าป้าจ๋าใส่บ่อยหั้นนะใส่บ่อยให้กับข้าวทุกมื้อ ป้าจ๋าเลยว่าสิลงคลิปอันอยู่ร่วมกับเพื่อนๆก็ยังบ่ได้ลงอยู่ มันบ่ค่อยสะดวกเนาะมันมีเพลงมีหยังแบบนี้เพื่อนๆนี่คัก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  นี่นี่ คัก เพิ่นให้ช่างเจียช่างเจาะช่างเฮ็ดให้ นี่ คักเพื่อนๆเอ้ย ส่ำนี้ล่ะเนาะ ขาเตาแก๊สขาตั้งแก๊สขาตั้งใส่หม้อใส่หยังแบบนี้หั้นนะสิเอาแบบหัวฟูหั้นนะป้าจ๋าก็บ่เคยใช้ได้แบบนั้นแต่ป้าจ๋าย้านอยู่เด้อ เพิ่นว่ามันสิได้แฮงทันใจพี่ว่าซั่น เอาให้มันแรงๆทันใจว่าซั่นใจร้อนแท้เดะเฒ่าแก่ นี่แพ็คคู่แต่สิเอาไว้อยู่กับป้าจ๋าอันนึงที่จริงป้าจ๋ามีแก๊สอยู่แล้วแต่มันบ่ดีเราเว้า เราเปลี่ยนให้ตั้งหลายรอบแล้ว มาเด้อเพื่อนๆเด้อส่ำนี้ล่ะเนาะจ้า นี่ ต้องหันมาทางนี้ทางนั้นมันมีของเยอะ เออ นี่ สิมีหยังมื้อนี้มีแต่เตาแก๊ส มาโชว์เตาแก๊สให้เพื่อนๆเบิ่งขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆ